สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประมาณตอนเที่ยงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาหกหกครับ วันนี้ก็ขี่รถมาสิพาไปเบิ่งสวนยางที่ปิดเปิดกรีดเนาะ เปิดกรีดมาสี่มีดละ หลังจากที่เพิ่นหยุดไปเดือนกว่าเนาะ ก็เป็นสวนข้างทางนี่แหละ สวนเก่า อ้ายเพิ่นกรีดนี่ พันธุ์ยางจักเป็นพันธุ์หยังครับ อันนี้ไฟลวกเนาะ ไฟมาข้าง ก็ใบมันก็ถูกลวกไปจักหน่อยแถวนี้ อันนี้สองมีดครับ อันนี้เปิดไว้ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดครับ ส่ำนี้ แล้วก็เปิด เปิดใหม่เนาะ อันนี้ ประมาณนี้แหละพี่น้อง จักยางพันธุ์หยังพี่น้อง ผู้มีความรู้ความชำนาญในต้นยางก็บอกให้เด้อครับ เนาะ ออกกะส่ำขนมครกนะครับ นี่เดี๋ยวนี้ก็ออกแหน่จักหน่อย อันนี้ต้น ต้นใหญ่ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่เนาะ สวนเพิ่นกรีดไว้งามครับนี่ เพิ่นกรีดไว้เนาะ อันนี้ผมกรีดให้ก็ได้สี่มีดจากนี้ลงไป เพิ่น เพิ่นสิบ่ได้ขีดเส้นเนาะ แต่เพิ่นก็ตรง แต่ผมต้องขีดเส้น คันซั้นสิบ่ตรงครับ พาไปเบิ่งต้นไม้ เปลือกบางครับพี่น้อง เนาะ สี่มีดแล้วครับ ส่ำนี้ ก็ยังดีเนาะ ออกให้ เปิดกรีดช่วงหน้าแล้งจัดซะละ ปลายมีนาจักหน่อยก็เมษา สงกรานต์นะพี่น้อง นี่ตัดหญ้าไปหลายมื้อครับ โอ้ ตัวนี้ลืมหยอดเลย รถมาพี่น้อง เมื่อนั้นผมก็ตัดหญ้า เนาะช่วงนี้แหละ ได้ฮอดนี่ เมื่อยก่อนครับ ส่วนนี้ก็นับนับแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ แปดร้อยสามสิบต้นครับ เพื่อไว้นับผ่านกับแปดร้อยสี่สิบแปดร้อยห้าสิบประมาณนี้เนาะ ก็กรีดสามชั่วโมง กรีดผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ห้าทุ่มเนาะแล้วประมาณตีสองสิบกว่านาที ลงกรีดอีหลีก็ตีห้าสิบกว่านาที ก็ประมาณสามชั่วโมงแล้วครับ สิแล้วไวกว่าสวนผมสวนผมมันสั้นเนาะ อันนี้มันก็สั้นอยู่แต่ว่า มันย่างเลียบ เลียบภูเขาเลียบป่ายนะครับ นี่เพิ่นก็มีฮอยบาดแหน่จักหน่อย แต่ของผมนี่อยากหนักอยู่นะครับ เพราะว่าสวนผมเปลือกมันบ่ค่อยบาง แต่มาเจอสวนเปลือกบางนี่ สิเป็นจั่งใดเนาะ บ่รู้ว่า เปลือกบางเป็นญ้อน ปลูกถี่หรือบ่เนาะ อันนี้มันประมาณ สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรประมาณครับ แต่ว่าทาง ระหว่างแถวก็กว้างอยู่ ประมาณหกเจ็ดเมตรครับ ประมาณนี้หกเจ็ดเมตร กะเอา นี่ก็สี่เมตรครับ ต้นใหญ่อยู่ครับ เมื่อวานนี้ดับไฟครับ ไฟมานะมื้อนี้ ไหม้เบิดครับ ต้นนี้ก็ใหญ่ครับ นี่เนาะ อันแถวแถวนี้ก็ มันก็ บอกง่ายๆว่ามัน ยังอยู่ในเนื้อทรายอยู่เนาะ สามารถเบียดเข้าไปได้อีก ผมก็เบียดอยู่แต่ว่า บ่กล้าปานใดผมก็เบียดเข้าทีละน้อยละน้อยเนาะ แต่ก็สิได้คือเพิ่นนี่ก็ ก็ยังดีเนาะคะแนนว่ามัน ออก แล้วก็บ่เข้าแกนเนาะ เบิ่ง ต้นนี้ข้างทางคือกัน มีใบเศษ ไฟไหม้ ปลิวมาใส่ ใบไผ่ครับ ห้อยเพิ่นกรีดไว้เนาะ ผมก็นี่แหละ จากที่ขีดห้อยนี่แหละ ส่วนเพิ่น ย่างง่ายครับสวนนี่แปดร้อยห้าสิบ อยู่ไกลบ้านนำ สามชั่วโมงก็แล้ว ใบก็ประมาณนี้พี่น้องจักพันหยัง เสียใบแห้งให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะ ใบจั่งซี้ละ หกร้อยครับ หกร้อยหรือสองห้าหนึ่ง เบิ่งหลายๆใบเนาะ ก็บ่ฮู้ดอก กรีดอย่างเดียว เอาล่ะพี่น้องพ้อกันใหม่ เทื่อหน้าเดี๋ยวสิจงไว้จักแถวสองแถวเนาะ มาแจ้งแล้วก็มากรีด ถ่ายลงเป็นบรรยากาศ กรีด ยามมื้อเว็นมันจั่ง เห็นหุ่งครับ